เที่ยง สามสิบห้า นาที วันที่ สิบห้า เดือน สาม สองห้าหกเจ็ด ค่ะ วันนี้เข้ามาดูขบวนธรรมดาที่ สองหนึ่งหนึ่ง กรุงเทพตะพานหิน และก็โชคดีมากเลย เห็นเขาจัดตู้เฉพาะด้วย วันนี้พ่วงตู้ Prestige บจพป สามสามหนึ่ง ส่วนด้านหลังก็เป็นริ้วปกติ หัวดีเซลที่ทำขบวน วันนี้ สี่หนึ่งสี่ห้า อันสตอมค่ะ วันนี้จัดตู้เฉพาะสวยหรูเลย นี่แหละค่ะ เสน่ห์ของรถไฟไทย เมื่อกี้ที่เดินผ่านไปชาวต่างชาติเต็มเลย อากาศที่สถานีกรุงเทพวันนี้ก็ค่อนข้างที่จะร้อน แล้วก็น่าจะเป็นงานเฉพาะของเอกชนด้วย เพราะมี ช่างภาพเต็มไปหมด ขบวนธรรมดาที่ สองเจ็ดเก้า กำลังจะเข้ามาในชานชาลาที่แปด แต่ว่าน่าจะรอทันส่ง สองหนึ่งหนึ่ง เจ้าหน้าที่ส่งเอกสารกันแล้วค่ะ เหลืออีก สิบ นาทีจะได้เวลาออกจากสถานีกรุงเทพสำหรับขบวนธรรมดาที่ สองหนึ่งหนึ่ง กรุงเทพตะพานหิน รถดีเซลราง ที่เข้ามาทำขบวนเป็น สองเจ็ดเก้า ด่านพรมแดนบ้านคลองลึกค่ะ แล้วก็มี เหมือนหัวดีเซลเข้ามาอีกขบวน ไม่แน่ใจว่าเป็นขบวนพิเศษสินค้าที่ เก้าแปดหก หรือไม่ สองหนึ่งหนึ่ง ด้านหลังตะพานหินก็กำลังจะออก แต่น่าจะรอให้รถสินค้าเข้ามาก่อน
โปรดทราบขณะนี้เหลือเวลาประมาณสามนาทีจะได้เวลาขบวนธรรมดาที่สองหนึ่งสถานีปลายทางสะพาน สามที่เก้าแปด เข้าสถานีกรุงเทพในชานชาลาที่เก้าขอบคุณครับ
เข้าไปเทียบกันเลยค่ะ สองหนึ่งหนึ่ง และ สองเจ็ดเก้า
หนึ่งหนึ่งกรุงเทพปลายทางสะพานหิน
เก้าแปดหกค่ะ
ช่วงเวลา สิบสองนาฬิกาห้าสิบห้านาทีจอดเทียบขบวนอยู่ในชานชาลาที่เจ็ดจะออกจากสถานีกรุงเทพต่อไปครับ
วันนี้เข้ามาใน เก้าแปดหกค่ะกำลังเข้ามาวันนี้เข้าชานชาลาที่เก้า เดี๋ยวเอาขบวน สองหนึ่งหนึ่ง ก่อน สองหนึ่งหนึ่ง ยังไม่เปิดหวีด มาดู เก้าแปดหก ว่าเป็นอันสตอมหมายเลขอะไร วันนี้ขบวนพิเศษสินค้าที่ เก้าแปดหก ได้อันสตอม สี่สองสองสาม ทำขบวน เข้ามาในสถานีกรุงเทพหัวลำโพงเที่ยง ห้าสิบห้า นาที
โปรดทราบที่สามสิบสามครับรถธนาสองเก้าปลายทางบ้านของ เวลาสิบสามนาฬิกาห้า
ปิดท้ายเป็นตู้ลายเสือ
รถรางที่สองเก้าปลายทางบ้านของ ช่วงเวลาสิบสามนาฬิกาห้านาทีจอด
สองหนึ่งหนึ่ง ออกมาแล้วค่ะวันนี้พ่วงตู้
ชานชาลาที่แปดขอบคุณครับ
Prestige ด้วยหนึ่งตู้ อยู่ตู้หน้าเลย
Bus The forty train number two seven seven nine
ส่วน เก้าแปดหก ก็
departure at platform.
บพห หนึ่งหนึ่งศูนย์สอง ปิดท้าย มาแล้วค่ะ อันสตอม สี่หนึ่งสี่ห้า ทำขบวนวันนี้ ขบวนธรรมดาที่ สองหนึ่งหนึ่ง ไม่แน่ใจว่าจะเป็นตู้จัดเฉพาะไปที่ไหน ขอให้ทุกคนเที่ยวอย่างสนุก โอ้ช่างภาพเต็มเลย ส่วนด้านหลังก็จะเป็นตู้โดยสารปกติ มีผู้โดยสารโบกมือให้ด้วย ขอบคุณค่ะ ฝากกดติดตามช่อง Rose on Train ด้วยค่ะทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็ จากลาพี่ๆเพื่อนๆ ด้วยริ้วสวยๆ ของขบวนธรรมดาที่ สองหนึ่งหนึ่ง กรุงเทพตะพานหิน ฝากทุกคนเป็นกำลังใจกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ